ครีมกันแดดL.RICH นะคะ มาเรามาทดลองใช้ ว่ามันสิใช้ดีบ่เนื้อครีมมันเนียนละเอียดนะคะ เกลี่ยง่ายบางเบา เกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ไม่หนักหน้าบ่หนักหนาบ่เหนียว คือครีมกันแดดทั่วไป ที่เคยใส่มา ตัวนี้ถือว่าดีมาก เลิศมาก ทาหน้าแล้ว อย่าลืมทาคอนำ ไม่ใช่ขาวแต่หน้า คอแหลบปื้อๆก็บ่ work เด้ค่ะ นะคะ ทาหน้าเสร็จก็ทาคอครีมกันแดดL.RICH เนียน ปกปิดริ้วรอยได้ดีเยี่ยมฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ให้ดูชัดๆ นี่กล้องสดหน้าสดนะคะ เนียนมาก ครีมกันแดดต้องL.RICH นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย